ชุด gift set ของ TikTok LIVE Pro ผลิตที่โรงพิมพ์ King of นะคะ โรงพิมพ์ก็ต้องผลิตกล่องเองถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราไม่มีขั้นต่ำอีกแล้วนะคะ เริ่มต้นแต่1เซตได้เลยนะคะ เราลองแอบมาดูกันว่าข้างในของ TikTok LIVE Pro มีอะไรกันบ้างที่ King of ทำได้ มาดูกันนะคะ เนื่องจากเราต้องการให้มีความทนนะคะ เราก็เลยจะเลือกกล่องที่เป็นวัสดุเป็นลูกฟูกนะคะปกติเราคิดว่าลูกฟูกมีแต่สีน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วลูกฟูกมีหลายสีแล้วแต่ว่าเราเลือกเลยนะคะสำหรับงานตัวนี้นะคะก็จะเป็นลูกฟูกสีดำนะคะ มีความแข็งแรงทนทานค่ะ แล้วเราก็จะมีการพิมพ์ลายนะคะ ตามโลโก้ลูกค้าเลย เราสามารถพิมพ์ได้เต็มๆแบบนี้เลยนะคะเรียกได้ว่าตามโจทย์ที่ลูกค้ากำหนดเลยค่ะ เดี๋ยวฝนจะลองเปิดให้ดูนะคะว่าข้างในกล่อง gift set ของเราแบบนี้นะคะ ด้านในมีอะไรกันบ้าง ลองมาดูกันค่ะ เปิดออกมาแล้ว โอ้โห สวยงามมาก เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ หยิบมาให้ดูทีละชิ้นเลยดีกว่านะคะ เริ่มต้นจากหมวกแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลย เท่มากนะคะ ซึ่งเราสามารถทำหมวกนะคะ สีตามที่ลูกค้ากำหนดได้นะคะ ปักก็ได้สกรีนก็ได้นะคะสำหรับงานตัวใบนี้นะคะ เราใช้ในการปัก โอ้โห ดูฝีเข็มเย็บแน่นๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ใส่นิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวมาดูเข็มกลัดกันนะคะ โอ้น่ารักมากๆเลย ทำเป็นเซตใส่เป็นฟองน้ำบุอย่างนี้อย่างดีหรูหราพรีเมียมแน่นอนค่ะ มีทั้งหมด3 artwork แบบนี้ได้เลยนะคะ บางคนคิดว่าเป็นเข็มกลัดจะสวยเหรอคะ สวยแน่นอนค่ะ โอ้โหลายเดียวกันเลย นะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็จะมี TikTok LIVE Pro แบบนี้นะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูดีดูดีค่ะ หรูหราดูแพงนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ เราก็จะใส่เป็นเซ็ต แพ็กเกจให้ลูกค้าแบบนี้เลยหรูๆเลยแบบนี้เลยค่ะ ไม่พอค่ะยังไม่หมดค่ะ อยากแจกค่ะ ทาง TikTok น่ารักใจดีมากเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีผ้าห่มด้วย โอ้โห ชอบมากๆ ที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ลายเดียวกันเลย นี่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  ขอโชว์ขอโชว์ โอ้น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลายเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ โลโก้เดียวกันเลยนะคะ TikTok LIVE Pro ค่ะ แล้วก็อยากให้ดูเนื้อผ้านิดนึงค่ะ โหนุ่ม นุ่มแบบนุ่มแบบนุ่มมาก จะไปไว้ในรถก็ได้นะคะ หรือว่าตอนที่เรานั่งทำงานก็ คุมไว้คุมขาเองก็ได้ หรือว่าไว้ในรถก็นอนแบบสบายๆชิลๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ โรงพิมพ์ King of นะคะเป็นคนจัดหาจัดผลิตจัดทำให้ทั้งหมด เรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ รวมถึงขั้นตอนการกระจายจัดส่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ อยากจบจบครบๆนะคะ ที่เดียวเลยค่ะ ที่โรงพิมพ์ King of นะคะ